อันนี้คือตัวอ่อนของแม่เป้งค่ะ นี่ตัวอ่อน อันนี้ตัวแก่ จะแก่หน่อย จะเอามาแกง แกงแบบบ้านเฮาล่ะค่ะ อีสานอีสาน จริงๆแม่เป้งนี่ส่วนมากเขาสิขัวเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาสิเอามาสมผสมตัวอ่อนนี่แกงใส่หน่อไม้ ชอบกินแกงเนาะค่ะ บ่ชอบขัว ถ้าชอบขัวก็คือกินเล่น ถ้าใส่แกงเฮาก็กินกับข้าวได้ ใส่เป็นน้ำแกงสดเนาะค่ะ แกงใส่น้ำยานางข้นๆ ใส่ข้าวเบียร์แกงแบบบ้านเฮาเนาะค่ะ อันนี้เอาออกจากช่องฟรีซให้มันละลายเนาะค่ะ ตัวอ่อนกับตัวแก่มันนี่ค่ะ ผสมกันแกงค่ะ ไม่หวาน แกงใส่ฟักทอง แล้วก็มีบวบ มียานาง อันนี้ยานางสิเอามายองค่ะ ยองเอาน้ำ ก็คล้ายๆแกงเปอะละค่ะ แต่ว่าเฮาสิใส่แม่เป้งหรือว่าไข่มดแดงนะคะ อันนี้คือน้ำยานางยองแล้วค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปกรอง หน่อไม้ที่ต้มแล้วค่ะ ต้มเสร็จพอดีค่ะ แกงใส่เห็ดสามอย่าง บวบ ฟักทอง ใบแมงลัก แล้วก็ชะอมค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่ไข่มดแดง ใส่แม่เป้ง บ่แม่นไข่มดแดงหรอก เนี่ยค่ะ แม่เป้ง แม่เป้ง แม่เป้งแก่กับแม่เป้งอ่อนผสมกันแกง ใส่หน่อไม้ ข้าวเบียร์ใส่ที่หลัง ใส่ข้าวเบียร์ไปเลย ทอดปลาแซลมอนค่ะ ใส่ข้าวเบียร์ลงไปน้ำข้นนะคะ ตามด้วย เสียงปกเป๊กปกเป๊กคือทอดปลาด้วยค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่แม่เป้งค่ะ นี่ค่ะเสียงโปเปะโปเปะคือตัวนี้ค่ะ คนข้าวเบียร์ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากเลย แซ่บนัวมากเลยค่ะ น้ำยานางข้นข้นค่ะ ดูสิ น้ำยานางคั้นเองเลยค่ะ คั้นกับมือเลย พอแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงหรือว่าใส่แม่เป้งค่ะ ก็สิจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากช่องคือเก่าเนาะค่ะ คนทุ่งกุลาเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆนัวๆค่ะ แกงแบบลาวๆเฮานี่ล่ะค่ะ อร่อยมากค่ะ แซ่บมาก ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ